กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะ ช่วงนี้อยู่กับนี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะคะผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพ
ครับ
คุณไม่สบาย คุณป่วย คุณเป็นโรคเรื้อรัง คุณก็ต้องทานยาที่คุณหมอก็คือสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วแต่เมื่อคุณทานแล้วคุณหายดี
ครับ
หรือกำลังทานอยู่คุณก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้ เพราะว่าตัว NK ตัวนี้เนี่ยฮะมีสารสกัดตัวหนึ่งชื่อว่าเคอร์ซิตินนะฮะเคอร์ซิตินตัวนี้เนี่ยนะฮะรายละเอียดเนี่ยนะต้องโทรหา call center ของทางบริษัทเรานะคะเขาจะบอกรายละเอียดได้ดีกว่าเรา และก็เหมาะกว่าเรานะคุณผู้ชมนะฮะว่าโรคไหนสามารถที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์เสริม NK ได้
ใช่
โรคไหนจะต้องทานอย่างไร และจะต้องทานวันละกี่เม็ดนะเพราะตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสินค้าโดยเฉพาะกลุ่มและเป็นสินค้าขายดีด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ใครสนใจวันนี้เนี่ยนะฮะเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ
โปรวันนี้เลยนะครับ1กล่องเนี่ยนะฮะราคา 2,500 บาทนะครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณซื้อ2กล่องราคาพิเศษเลยเป็นแค่ 4,500 บาทเท่านั้นกับ NK นะฮะสนใจก็โทรได้เลยเบอร์นี้ 095 718 4624 นะครับหรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนี่โปรปีใหม่คุณแม่นะฮะ
ใช่ค่ะ มันเป็นผ้าขนหนูนะคะเราทำให้เป็นหมีน้อย มีหลากหลายสีสัน ถ้าเกิดเราคุณซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นตัว NK หรือว่าตัวไหนซื้อคละกันไปเนี่ย 2,000 บาทเนี่ยนะคะก็ได้เป็น1แผ่นเลยนะฮะได้เป็น 1ผืนขออภัยค่ะ
ครับ
ได้เป็น1ผืนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็รีบสั่งซื้อได้เลยนะคุณผู้ชมนะคะ
ครับ เบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วนะครับที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็สแกน QR Code ได้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้นะครับเราไปดูคุณแอนนาดีกว่าครับ
แอนนาไหนอะ
แอนนาเซเลบริตี้นะครับ
แอนนาทีวีพูนะเลือกข้างแล้ว
นะฮะ เลือกข้างแล้วนะครับตอบชัดเลือกฝั่งมิสแกรนด์ย้ำชัดสบายใจกว่าอยู่ตรงนี้นะฮะล่าสุดครับแอนนาเซเลบริตี้เองนะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อว่าล่าสุดก็จะมาจับมือกับมิสแกรนด์ร่วมกันทำธุรกิจซึ่งเมื่อก่อนนะเราจะเห็นแอนนา recap เกี่ยวกับเรื่องของมิสยูนิเวิร์สกันซะส่วนใหญ่นะครับจนล่าสุดหันมาที่ MGT แล้วนะครับพอไม่เห็นเหตุผลนะฮะบอกว่าทางมิสแกรนด์เนี่ยให้เกียรติแล้วก็เห็นค่าแอนนามากกว่าเวทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ
ย้ำชัดเลือกข้างแล้วเดี๋ยวลองไปฟังคลิปกันนิดหนึ่งว่าคุณแอนนาพูดถึงเรื่องนี้เลือกข้างจริงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
เราไม่ใช่ว่าเราไม่เอา MUT แต่เราเลือกทำธุรกิจกับมิสแกรนด์ แล้วเราก็บอกตรงว่าเราไม่เคยเจอ คือมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลอ่ะเขาส่งตั๋วมาให้
นางสวยขึ้นนะ
ส่งบัตรมาให้ดู แล้วก็take care ดูแลเราดี เราก็มาเปรียบเทียบกับหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาที่เราไปดูตอนอีกเวทีหนึ่งเราก็เลยมองว่าเฮ้ยเขาใจกับเราอ่ะ เราก็เลยรู้สึก happy แล้วมาระยะหลังตอนที่เราจ้างพรีเซนเตอร์อย่างน้องอิงฟ้าชาลอตอ่ะน้องทำงานเต็มที่มาก เราก็เลยรู้สึกว่า หรือเราควรจะมาทางนี้ดี ล่าสุดก็มีคนถามว่าเลือกข้างเหรอ ใช่ ดังนั้นวันนี้เราแค่เลือก ถ้าใครจะไม่ชอบเราเพราะเรื่องนี้ เราไม่ว่า คือทุกเวทีก็เห็นค่านาค่ะ แต่เพียงแค่มิสแกรนด์ให้เกียรติอนามาก
เป็น PD แล้วนี่
มากกว่าที่อนาเคยเจอมาทั้งหมด MUT จะบอกว่าอะไรรู้เปล่า ขอบคุณพี่ปุ้ยมากๆเลยนะ พี่ปุ้ยก็คือคนดีคนหนึ่งนะ เป็นคนที่ให้เกียรติแอนนาเป็นกรรมการด้วยนะ แต่เพียงที่แอนนาบอกว่า วันนี้เรามี way อีก way หนึ่งที่เราต้องไปเดินแบบอีกที่หนึ่งอ่ะ ที่มันแบบในอีกแบบในอีกสไตล์เราก็ลองทำดู
นะฮะก่อนหน้านั้นชาลอตมาไลฟ์กับคุณแอนนาด้วยนะ
นะคะก็ ชาลอตอ๋อ
ชาลอตไงชาลอตกับอิงฟ้าชาลอตอะแต่ว่าชาลอตมาไลฟ์เฉยๆนะครับก็ทำให้มีคนดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณแอนนาก็เลยมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่มาไลฟ์ในครั้งนั้นคือให้
ค่ะ
iPhone 14 Pro Max ไปเลยนะฮะ
นะฮะแหมตีกับกูนะไม่กี่บาทนะตีกับน้องชาลอตให้ตั้งหลายบาทแล้วเยียนนา
น่ารักน่ารัก เออ
นะคะก็ ถามว่าน้องผิดไหมไม่ผิดหรอกค่ะเพราะว่าแอนนาเขาทำธุรกิจนะคะเขาเป็นคนทำธุรกิจ พี่นี่รู้จักแอนนาตั้งแต่ยังเป็นเก้งนะคะยังเป็นเก้งแล้วก็มาทำงานทีวีพู เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ เลี้ยงคนเยอะเลี้ยงคนทั้งครอบครัวทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่ทั้งที่มันบอกฉันว่ามันไม่เลี้ยงแล้วแต่จริงๆแล้วมันก็แอบเลี้ยงอยู่ เลี้ยงในที่นี้ก็คือญาติพี่น้องนะคะสามีอย่างเงี้ยก็เลี้ยงอยู่นะคะซึ่งจริงๆแล้วแอนนามันควรจะต้องรวยมากกว่านี้ไปนานแล้วนะคะ ก็ ตอนที่แอนนาทำตอนที่พี่เต๋าไปเป็นกรรมการ มิสยูนิเวิร์สปีอแมนด้านะคะแม่ปุ้ยเขาก็ให้เกียรติทางพี่เต๋าเนี่ยเข้าไปนะเป็นคณะกรรมการ
อืม
แล้วก็ไปดูแล้ว เราคัดเลือกแล้วก็ไปคัดรอบชุดว่ายน้ำเขาก็ให้เกียรติทางเรา แล้วก็ แอนนาก็มาตลอดเขาก็มาไลฟ์สดซึ่งมันเป็นอาชีพเขาอะ
อืม
เวทีนางงามทุกเวทีแอนนากับพี่จี้ก็ต้องไป รีแคปนางงามเนาะเป็นอาชีพเขาแต่ว่ามันก็น่าสงสารมันนะมันก็
อืม
ทำสภาพตอนนั้นก็ทำตามยถากรรมของมันอะนะคะหมายความว่ามันก็ไปกันสองคนพี่จี้แล้วก็ไปอยู่มันอยู่ทั้งวันเลยนะมันไม่ทิ้งนะมันก็อยู่ทั้งวันทั้งวันทั้งวันก็
อืม อืม
รีแคปมันก็สัมภาษณ์พี่เต๋าบ่อยนั่นแหละแอนนากับลูกสาว แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยมันไปทำกับพี่ณวัฒน์พอทำกับพี่ณวัฒน์รู้สึกว่าจะได้เป็น PD จังหวัดด้วย
อืม
เป็น PD จังหวัดแล้วก็ กระแสของทาง มิสแกรนด์เราก็ต้องยอมรับว่ามันแรง
อืม
มันมีติ่งเยอะ นะคะแล้วก็ยอดขายเขาดีขึ้น
ครับ
ยอดขายเขาดีแล้วตอนหลังแอนนาก็ไปเป็น PD จังหวัดหนึ่งด้วยก็คือซื้อด้วยนะคะแล้วก็พี่วัดเขาก็รู้ว่าแอนนาเนี่ยมาทางนี้แล้วเขาก็เลยให้บัตรเชิญไปนะคะ
อืม ครับ
มาดูนางงาม
ก็เต็มที่กันไป
เขาก็เต็มที่กับแอนนาไม่ได้หมายความว่าแม่ปุ้ยเขาไม่เต็มที่แม่ปุ้ยเขาก็เต็มที่นะคะแต่แม่ปุ้ยเขายังเป็นมือใหม่
อืม ครับ
แอนนาเขาก็คงจะประทับใจทางแกรนด์เพราะว่าไปแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่านางงามมันคงจะตรงจริตแอนนามากกว่าเพราะแอนนาเนี่ยเขาเป็นมิส
อืม
ACDC
อืม
ประกวดมาชาติกว่าเพิ่งจะได้ตำแหน่งนะคะ หลายคนก็ตั้งคำถามก็โดยจากเว็บตรงข้ามบอกแอนนาไม่ไปอเมริกาแล้วเหรอเห็นบอกจะลาจากวงการไม่ใช่เหรอเขาก็ตั้งคำถาม
อืม อืม อืม
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องรอแอนนาตอบอีกทีหนึ่งว่าจะไปอเมริกาเมื่อไหร่หรือจะไม่ไปแล้วเพราะคนเรามันมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนใจได้ด้วยเป็นเรื่องปกติค่ะ
อืม อืม ก็จริง
นะคะ
ก็ตอนนั้นอยากจะไปเพราะอาจจะไปมีปัญหาเยอะแต่เมื่อปัญหามันเคลียร์ได้ลงตัวแล้วทุกอย่างมันไปทางที่ดีขึ้น
มาอยู่ทำมาหากินเมืองไทยดีกว่าไหมนะคะ
เออ ก็ไม่ไปก็ได้
ล่าสุดก็พาคนไปเที่ยวต่างประเทศนะ
อืม
นะนางสวยขึ้นนะ
ครับ
นางสวยกว่าเดิมเยอะมากเลยเมื่อก่อนนางก็ยังดูเป็นผู้ชายอยู่ตอนนี้นางดูเป็นผู้หญิงไปแล้วนะคะ
ครับนะฮะอ่ะไปดูกรณีของพี่ณวัฒน์บ้างนะครับ
ทำไมพี่วัดทำไมเหรอคะ
พี่ณวัฒน์เองก็ย้ำชัดว่าห้าม PD ถือลิขสิทธิ์เวทีนางงามอื่นอีกนะครับเพราะสำหรับกระแสนางช้อนเนี่ยในวงการนางงามตอนนี้มันร้อนแรงซะเหลือเกินนะครับมันก็คงเป็นเรื่องที่คนเนี่ยคิดทำอะไรแรกๆมันก็เบื่อล่าสุดบอสณวัฒน์เองนะก็ได้ออกหนังสือกับ PD มิสแกรนด์ 77 จังหวัดเลย
ค่ะ
บอกว่าห้ามไปถือนะฮะลิขสิทธิ์เวทีนางงามที่อื่นอย่างเด็ดขาดถ้าพบเจอก็จะยกเลิกสัญญาทันทีนะฮะพร้อมทั้งขอบคุณ PD ที่ให้ความร่วมมือเพื่อเติบโตของครอบครัวแกนที่ยั่งยืนนั่นเองนะฮะ
ค่ะนะคะ
แสดงว่ามีเหรอมี PD จังหวัดไหนไปเอาเวทีอื่นเหรอ
มี ไม่คือเขาเรียกว่านางช้อน
อืม
มันก็จะมีอีกเวทีหนึ่ง เขาก็พยายามที่จะไปช้อนพีดีจังหวัดรวยๆของพี่วัด
อืม
แล้วก็โดนช้อนไปแล้วหนึ่งจังหวัดสมัยก่อนหลายปีแล้วเนาะ
อืม ครับ
2-3 ปีที่แล้วก็โดนช้อนไปหนึ่งจังหวัดทางภาคใต้
อืม
เป็นแฟนกันแต่ว่าถูกช้อนไปนะคะ
อืม
<coughs> แล้วก็ เป็นคนรวยนะคะอักษรย่อพยางค์เดียวนะคะ
ครับ อืม
ก็ถูกช้อนไปพี่ว่าเฮ้ย พอหลังๆเนี่ย เท่าที่ทราบมา ก็โดนหลายจังหวัดที่เหมือนจะมีเงินน่ะแล้วก็จะมีการช้อนเข้าไปว่ามาทำนี่สิมาทำเวทีฉันสิ
ครับ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆแล้วถามว่าจะทำได้ไหม มันก็ทำได้แต่ถ้าเกิดพี่ณวัฒน์เขาอนุญาตแต่ทีนี้พี่ณวัฒน์เขามีกฎว่า ถ้าเกิดคุณถือของเราแล้วคุณก็อย่าไปทำของคนอื่นเลยเพราะเฉพาะของพี่วัดคนเดียวเนี่ยก็ปวดหัวอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ถือของเขาไปอย่างเดียวพอจบ
ครับ
นะคะเพราะถ้าเกิดใครไปถือหลายลิขสิทธิ์ปนกันเนี่ยเขาก็จะไม่ให้ทำแต่เดี๋ยวนี้มันคนเขาก็ไม่ได้โง่ไง
อืม อืม
สมมุติว่าโอมเนี่ยมีเมียใช่ไหม
อืม
โอมถือแกนอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วโอมก็อยากจะถืออีกเวทีหนึ่ง
อ่า
โอมก็ให้เมียโอมถือแทนไงออกหน้าแทนแต่เงินโอมไง
ได้ แต่ยังก็ไม่ผิดเหมือนกัน
ก็ใช่ไง
เพราะว่าชื่อที่เราจดกับเวทีแกนก็เป็นชื่อเราอยู่แล้วแค่อันนี้ก็ถือว่ามันไม่มีสิทธิ์ห้ามกันได้
ถูกต้อง แต่ณวัฒน์เขารู้นะเขาก็รู้แต่เขาทำอะไรไม่ได้
อ่า ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ผิดกับกฎสัญญา
ถูกต้องค่ะ
เออก็ถือว่ามันก็เป็น
นะคะ
ที่ทริคแล้วกันว่าอยากจะทำกันยังไงเนาะ
ค่ะ มันมีหลายจัง
ธุรกิจครอบครัว
มันมี ทั้งเวทีประกวดผู้หญิงผู้ชายอะค่ะที่ติดต่อเพราะพวกนี้เขาจะดูแต่ละเวทีของแกรนด์เพราะแกรนด์มันจะเป็นตัวต้นแบบของการเอา77จังหวัดออกมาเขาก็จะรู้ว่าจังหวัดไหนรวยจังหวัดไหนมีเงิน
อ่า ครับ อืม อืม
โดยเฉพาะจังหวัดอย่างสมมุติว่าจังหวัดสระบุรีอย่างเงี้ยรวยอย่างเงี้ยเขาก็รู้ไงว่าคนนี้คนรวย
อืมจัดดีเลย อืม
จังหวัดกรุงเทพมหานครอย่างเงี้ยเขารู้ว่ารวยอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาช้อนเนี่ย
อืม
มาช้อนแต่ว่าช้อนนั้นที่จะหักหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับเทคนิคนะฮะของการช้อนของแต่ละที่ของแต่ละเวทีตักดีๆก็ได้แอบตักก็ได้อย่าให้บอสรู้ถ้าบอสรู้บอสโกรธนะคะ
เออ ว่า อ่า ตักดีๆก็ได้ ก็ เออ อืม เออ
ทำยังไงก็ได้อย่าให้บอสรู้ค่ะ
เออนะ <laughs> เหมือนคนดูเวทีนางงามเออ
อย่าให้บอสรู้ว่าเราดูยูนิเวิร์ส
เออ
เพราะถ้าดูยูนิเวิร์สด้วยบอสโกรธ
เออ
เหมือนกูไง
เออ
หาไลน์มาหากูเลย
อ่า
ดีกับคนนั้นแล้วเหรอบอกพี่วัดคะเราต้องช่วยกันเชียร์ค่ะเขาก็ไม่ว่าเขาก็ไม่ว่าอะไร
เออ เออ อืม
นะคะเขาเป็นคนน่ารักพี่วัดอะนะคะแต่ต้องคุยให้ถูกกาลเทศะนะคะช่วงอารมณ์ไม่ดีก็อย่าไปคุยกับเขานะคะ
อืม ครับ
ต้องคุยตอนช่วงเขาอารมณ์ดีๆนะคะ
ครับนะฮะไปดูพี่ณวัฒน์ไปแล้วเราก็ต้องไปดูลูกสาวพี่ณวัฒน์บ้างอย่างอิงฟ้านะครับ
ใครลูกแอนนา
แอนนาไปแล้วไง
อ๋อเหรอคะ
แอนนาคนแรกนะฮะ
อ๋อลูกสาวคนโต
นะไปดูอิงฟ้าครับจ่อดำเนินคดีนะครับเพจปลอมอ้างชื่อแจก iPhone 13 นะครับ
อืม
ล่าสุดอิงฟ้าวราหะเองได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านแฟนเพจ Facebook ส่วนตัวครับหลังมีผู้ที่ไม่ประสงค์ดีครับออกมาโพสต์ข่าวปลอมนะฮะนี่เลยอ้างว่าตนน่ะแจก iPhone 13 คืออ้างว่าอิงฟ้าแจก iPhone 13 ให้กับเด็กนักเรียนที่เรียนออนไลน์มูลค่ากว่า 3 ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
โดยอิงฟ้าเผยว่าเก็บรวบให้หมดทั่วกันนี้นะฮะโดยเพจ Facebook ดังกล่าวโพสต์ข้อความว่าแฮชแท็กฉลองอิงฟ้าวราหะรองอันดับหนึ่งของโลกแจกโทรศัพท์ iPhone 13 ฟรีขอแจกให้เด็กๆที่เรียนออนไลน์แจกแค่ 1,000 เครื่อง 1,000 ที่เท่านั้นใครเร็วใครได้
แล้วดู มึงดูมันคัด
พักก่อนได้ก่อนคืนกำไรให้กับลูกค้า
มึงดูภาพ มึงดูภาพมันคัดไอ้นั่นดูสิ
เออ
โอ้นี่มันรู้ก็เลยว่าอาจจะเป็นเด็กก็ได้ทำอ่ะ
เออ
เขาแจ้งจับไปใช่ไหม
ใช่
มาขอจับได้นะคะบางทีก็จับไม่ได้ก็เยอะนะคะ
แล้วก็บอกว่า ระบบจะดูกับคนที่พิมพ์รหัส for fun 1เท่านั้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบทริคการเล่นเกมของเขาว่าเขาจะแจก
อื ม
iPhone นะฮะ
ค่ะ
คราวนี้นะครับเรื่องมันก็ร้อนเลยครับทางด้านของเพจ Miss Grand Thailand ไม่นิ่งนอนใจแล้ว
ทำไมคะ
ได้มีการโพสต์นะข้อความแจ้งกับแฟนคลับนางงามว่าอย่าหลงเชื่อกับอีข้อความโพสต์นี้นะฮะพร้อมทั้งแจ้งว่ามิจฉาชีพอย่าหลงเชื่อ
ดังกล่าว นะฮะ
ขณะนี้บริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนครับกำลังดำเนินคดีตามกฎหมายกับเจ้าของเพจดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะนะคะยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องที่โดนคดีนะคะขอยินดีด้วยค่ะ
ไปยินดีกับเขาหรอ
ยินดีด้วยนะคะนะหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพักเบรกกันก่อนดีกว่าในช่วงนี้นะ
ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะสำหรับนะคะ NK ใครอยากจะรู้รายละเอียดของ NK เนี่ยครับป่วยเป็นโรคอะไรหรือญาติเราคุณพ่อคุณแม่เรา คุณลุงคุณป้าคุณปู่คุณยายนะฮะป่วยเป็นโรคอะไรทาน NK ควบคู่ไปกับยาที่คุณหมอให้นะฮะรายละเอียดคุณโทรหา call center ของเราเลยดีกว่าเพราะเขาจะตอบได้ดีกว่าเรานะฮะเบอร์อะไรฮะ
ครับ เบอร์ 0957184624 นะครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน QR Code ตรงขวาหน้าจอได้เลยวันนี้โปรขึ้นด้านหน้าแล้วคุณผู้ชม 1 กล่องราคา 2,500 บาท แต่วันนี้ถ้าซื้อ 2 กล่องลดเหลือเพียงแค่ 4,500 บาท เท่านั้นนะครับ สนใจก็เบอร์แล้วก็ QR Code ได้เลย เบอร์นี้ QR Code นี้ร่วมกับโปรปีใหม่ของเราได้ด้วยคุณแม่
ใช่ค่ะ
ซื้อครบ 2,000 บาทนะฮะไม่ว่าจะเป็น NK ยาสีฟันจีเฮิร์บหรือขมิ้นชันตรา BG ก็จะได้ผ้าขนหนูเป็นแบบทรงตุ๊กตาหมีน่ารักน่ารักไปเลยนะจ๊ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนค่ะ
ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ